สวัสดีค่ะบ่ายนี้มีอะไรในวันนี้นะคะ กับบรรยากาศค่ำคืน นุ่นจะพาคุณผู้ชมนั้นมาสัมผัสบรรยากาศแนวอินดี้อินดี้กันที่ตลาดจักรจั่น Cicada Market หัวหินค่ะ ที่บอกว่าเป็นตลาดจักรจั่นก็แปลตรงตัวมาจากคำว่าซิเคด้าซึ่งเป็นคอนเซปต์หลักนะคะของที่นี่เขา ตลาดเก๋ๆร่มรื่น แล้วก็ที่สำคัญถ้ามาในช่วงหน้าร้อน แล้วก็จะมีเสียงของเจ้าจักรจั่นทักทายคุณผู้ชมตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงเลยล่ะค่ะ เขาก็เลยเอาจักรจั่นนี้มาเป็นสัญลักษณ์สำคัญของที่นี่ นอกจากนั้นนะคะจักรจั่นก็ยังเป็นตัวแทนของการแสดงพลังความคิดสร้างสรรค์ และก็ตัวแทนของการสร้างสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าเป็นตลาดนัด เปิดเสื่อ เปิดใจ เปิดไอเดีย เป็นแหล่งรวมไอเดียเก๋ๆมาให้ช็อปกันค่ะ โหคุณผู้ชมค่ะสินค้าร้านนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ค่ะทำอะไรอยู่คะนี่
ครับ เขียนโปสการ์ดครับ
โปสการ์ดแต่ว่าเป็นภาพที่เขียนเอง
จ้ะ ใช่
เป็นภาพธรรมชาติอย่างเดียวป่ะคะที่พี่ทำ
ใช่ ใช่ครับ ส่วนใหญ่
ขายใบละเท่าไหร่คะ
40 บาท
งั้นเดี๋ยววาดให้นุ่นหน่อยได้ไหมคะ
จ้ะ
สวยมากๆได้แล้ว อันนี้ของนุ่นเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค40 บาท นอกจากงานทำมือเก๋ๆแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีการแสดงให้ได้ชมกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นโชว์ละคร การแสดงเปิดหมวก มายากล และอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับการชมการแสดงของวงดนตรีปล้ำแรงค่ะ และตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับสมาชิกวงดนตรีปล้ำแรงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ ก่อนอื่นเลยนุ่นถามคอนเซปต์ของวงดนตรีพี่แป้งก่อนเลยว่าคอนเซปต์ของพี่เนี่ยคืออะไรคะ
สโลแกนมันคือฟังกี่ทีก็มีอารมณ์ค่ะ
ยังไงคะพี่
คือไม่มีครั้งไหนที่คนมาฟังเราแล้วไม่รู้สึกว่าไม่สนุก
ระหว่างวงดนตรีของพี่แป้งกับวงดนตรีวงอื่นๆเนี่ยความแตกต่างอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่ว่าวิธีการที่เล่นแบบสดๆมั้งคะ
ค่ะ
แล้วก็นำเพลงที่คุ้นหูเนี่ย
อือฮึ
นำมาเปลี่ยนเวอร์ชันเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ร่วมพูดคุยกันระหว่างคนผู้ชมกับคนที่ร้องอยู่
แล้วมารวมกลุ่มกันได้ไงคะพี่คะ
เราตั้งใจทำวงดนตรีในฝันเนี่ย
ค่ะ
เขามีฝันเดียวกับเรา
และอย่างในส่วนของพี่จอนนี่เนี่ยนะคะ เอกลักษณ์ในการเล่นเปียโนของพี่จอนนี่เนี่ยนะคะ เป็นยังไงคะพี่
เล่นตามที่คิดครับไม่ได้ก็คิดอะไรก็เล่นเล่นเล่นตอนนั้น
นี่ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ strict ว่าจะต้องเป็นรูปแบบยังไง
พี่แป้งค่ะทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะ อยากจะมาดูการแสดงของพี่แป้งเล่นวันไหนอะไรยังไงบ้างคะ
เล่นทุกค่ำคืนวันศุกร์วันเสาร์ค่ะ
ค่ะ
ที่ Cicada Market นะคะตลาดอาร์ต
ตั้งแต่กี่โมงค่ะ
ที่หัวหินเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึง5 ทุ่ม3 ชั่วโมงครึ่งที่เราไม่สัญญา
ค่ะ
แต่เราจะทำทุกๆคืนให้มีความสุขที่สุดค่ะ
แค่มีคนอย่างนี้สักคน มาอยู่คู่กัน ฉันรู้ว่าตัวฉันไม่ต้องการใครใคร
แม้เรียกได้ว่ามาที่ตลาด Cicada Market นะคะ เที่ยวคืนเดียวคงไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่เขาเปิดทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะสำหรับในส่วนกิจกรรมและก็โชว์ต่างๆนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเช็คทางเว็บไซต์ได้ตามข้อมูลที่ขึ้นนี้นะคะ อย่างเช่นในเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้เขาก็จะมีการแสดงแบบ extreme รวมถึงเอางานศิลป์มาลดราคาถึง 30% ด้วยกัน ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ